หมูกระทะร้อนๆเมนูยอดฮิตของคนไทย ในประวัติศาสตร์โลกมีจุดกำเนิดอย่างไร มาดูกันครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
เมนูหมูกระทะนะครับเรียกว่าเป็นเมนูยอดฮิตอันดับต้นๆของคนไทยเลยไม่ว่าจะเป็นการไปกินคนเดียวไปกินกับแฟน หรือจะไปกินกับเพื่อน กินเป็นแก๊งเป็นหมู่คณะ ก็เป็นเมนูที่เรียกว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ลองกินมาแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือหมูกระทะเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากยุคสมัยไหน เริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไรทำไมมันถึงกลายเป็นที่รู้จักขึ้นมา เราจะแบ่งเป็นสอง part กันนะครับ part แรกคือ part ที่เป็นเรื่องเล่าที่คนเขาได้เล่าขานกันมา แต่อาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะครับ กับอีก part หนึ่งเป็น part ที่มีการพิสูจน์ มีการจารึก มีอ่าเรียกว่าการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับ ไปดู part ที่เป็นเรื่องเล่ากันก่อนครับ ใน part เรื่องเล่านะครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปในยุคสมัยมองโกเลย ตอนนั้นเนี่ยทหารมองโกทหารโบราณใช่ไหมครับเขาก็จะใช้หมวกในการรบเนี่ยเป็นหมวกแบบเป็นเหล็กพอเขาเดินทางไปรบไกลๆเนี่ยก็มีช่วงที่เขาต้องเหนื่อยต้องพักศึกสงครามต่างๆครับ ทีนี้เขาว่าเกิดการหิวขึ้นมา ปรากฏว่าเขาก็ได้ทดลองนะครับใช้หมวกเนี่ยเอาถ่านยัดไปด้านล่างครับแล้วก็จุดไฟ แล้วก็ทำให้หมวกเนี่ยกลายเป็นกระทะครับ จากนั้นก็จึงเอาเนื้อสัตว์มาย่างบนหมวกกลายเป็นเหมือนกระทะที่ใช้ย่างหมูสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับ มาดู part ที่เป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้กันมั่งครับ ต้องบอกว่ามีบันทึกครั้งแรกเนี่ยย้อนกลับไปในช่วงฮอกไกโดนะครับที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นคนนิยมเลี้ยงแกะกันมากครับ เพราะว่าเอาขนแกะมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มมาทำเป็นเสื้อผ้าต่างๆ ทีนี้ก็เกิดภาวะที่แกะล้นตลาดครับ รัฐบาลญี่ปุ่นจึงมีการส่งเสริมให้นำเนื้อแกะที่ล้นตลาดมาทำเมนูปิ้งย่างกินกันครับ ทีนี้คนก็เริ่มนิยมแล้วก็มีการพัฒนารูปแบบมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ตอนนั้นก็มีการเปิดร้านปิ้งย่างที่มีลักษณะคล้ายกับร้านปิ้งย่างในปัจจุบันที่โตเกียวนะครับ โดยมีการตั้งชื่อร้านว่าร้านเจงกิสข่านครับ และมันก็เป็นที่นิยมมากนะครับ จนคนเนี่ยพูดกันติดปากเลยว่าเนื้อย่างแบบร้านเจงกิสข่าน เนื้อย่างร้านเจงกิสข่านครับ ส่วนข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องเนื้อย่างที่มาจากประเทศเกาหลีอย่างบูโกกิกับเกาบี้ ซึ่งเนื้อย่างสองชนิดนี้ก็มาเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ซึ่งร้านอาหารที่เสิร์ฟเมนูปิ้งย่างต่างๆนะครับ เขาก็จะเรียกร้านอาหารแบบนั้นว่าโฮโรมอนยากิ หรือเรียกสั้นๆว่าโซซอนครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าร้านหมูกระทะเนี่ยเริ่มเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อย ตอนนั้นนะครับก็จะเป็นการรับประทานกันในร้านอาหารภัตตาคารต่างๆ โดยก็คือเป็นร้านเจงกิสข่านเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ที่ดูจะเป็นไทยแท้ๆนะครับ ก็อาจจะพูดไปถึงที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็จะมีร้านหมูกระทะต้นตำรับอย่างร้านหมื่นทิพย์หมูย่างเกาหลีครับ โดยในยุคแรกนั้นเนี่ยอาหารแบบหมูกระทะเขาก็จะเสิร์ฟกันเป็นชุดๆนะครับ ยังไม่ได้เป็นที่นิยมที่จะเสิร์ฟเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ ส่วนอีกหนึ่งร้านนะครับที่เรียกว่าเป็นต้นตำรับของหมูกระทะสไตล์บุฟเฟ่ก็คือร้านโดไดมอนครับซึ่งเป็นร้านแรกที่ทำหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ลูกค้าสามารถเลือกเมนูสามารถเลือกรูปแบบหมูรูปแบบเนื้อสัตว์ได้จากเมนูที่มีให้หลากหลายครับเรียกว่าจนถึงทุกวันนี้นะครับหมูกระทะเนี่ยถูกพัฒนามาอย่างกว้างไกลมากๆแปลงร่างหมูกระทะออกมาได้แบบหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นน้ำจิ้มไข่น้ำจิ้มซีฟู้ดหมูกระทะที่ออกไปทางเกาหลีญี่ปุ่นนะครับเรียกว่ามีให้เลือกทานกันแบบหลากหลายเลยแล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเรียกว่าสามารถเลือกทานกันได้ตามความชอบเลยครับทีนี้เราก็รู้ต้นกำเนิดของหมูกระทะกันไปแล้วนะครับใน อี พี หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องต้นกำเนิดของบุฟเฟ่กันจะมีต้นกำเนิดมาจากไหนมีที่มามาจากอะไรฝากติดตามในทะยานพอดแคสต์เร็วๆนี้ครับถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับอยากดูอยากฟังเนื้อหาอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์